วันนี้มาดู ต้นเผือกที่ตาปลูกไว้นะคะ ถ้านี่ก็เป็นเผือกนี่ก็เป็นตระกูลบอน ประดับก็สวยดีนะ อันนี้คุณตาก็ปลูกไว้ได้ประมาณ กำลังสวยเลยนะคะ วิธีปลูกตาก็ยกร่อง ขึ้นมาให้สูง เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน ถ้า มันโดนน้ำพันไปมันก็จะเน่าเสีย ก็ คุณตานี่ก็คือมือเย็นนะคะ ปลูก ได้สวยเลยนะคะ เผือกงามๆใบเขาก็สวยนะคะ อันนี้ออกจะสีเขียว สะท้อนแสง อันนี้ก็จะเป็น ออกสี เข้มนะคะ สีเข้ม กำลังแตกกอสวยเลยค่ะ อันนี้ก็ปลูกยกดิน แล้วก็ยังมีแตกลูกออกมาอีกเยอะแยะเลยนะ อันนี้คือเผือกนะคะ เป็น ไม่ได้ปลูกนานแล้วนะคะ วันนี้คุณพ่อ คนขยันของนานาก็จะปลูกได้เยอะเลย ปกติคุณแม่จะเป็นคนปลูกเนาะ ตอนนี้คุณแม่อายุมากแล้วก็ ปลูกไม่ไหวนะคะ อันนี้มาดูเลย อันนี้ตระกูลบอนสวยนะ ถ้าเอาเป็นไม้ประดับเนี่ยใบเขาใหญ่มากเลย ใบเขาสวยมาก มีต้นสมบูรณ์มากเลยนะคะ นี่พอเขาเริ่มมีปุ๊บเขาก็จะมีหน่อให้เราชื่นใจได้อีก เมื่อคืนฝนก็ตกนะคะ ต้องยกร่องให้เขา นี่คือภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เราปลูกกันมาตั้งนานนะคะ เผือกนี่ทำได้หลายอย่างเนาะ พอเขาขึ้นแล้วเขาก็จะโต เราก็เก็บกินแล้วก็ปลูก อันนี้ปลูกจาก ลำต้นก็ได้ แยกกิ่งมาปลูกก็ได้ หรือปลูกจาก ตัว หัว เผือกเองก็ได้นะ อันนี้มาดูเรื่องของเผือกไม่ใช่เรื่องของมันเนาะ กำลังสวยเลยค่ะ ปลูกประมาณนี้ก็กินไม่ไหวนะคะ กิน เยอะเลย นี่เขาบอกว่าคุณตานี่จะมือเย็นปลูกอะไรก็ขึ้นนะคะ นี่ต้นกำลังสวยเลย สวยมากๆ มองไปเห็นยอดบวบเลยนะ อันนี้ก็ตระกูลบอนนะคะ ปลูกกระลำต้นก็ได้ แกงเผือกอร่อยๆ ยิ่งใส่กับ แกงคั่ว ปูนาก็แซ่บๆเลยนะคะ ต้มกินก็อร่อย ประโยชน์เยอะแยะเลย นะ ใบก็สามารถห่อได้ด้วยนะนี่ ใบใหญ่มากๆเลย มาให้ชมนะคะว่า เราปลูกอะไรไว้เราก็ได้กินนะคะ เป็นอาหารสำคัญต่อการเลี้ยงดูเลี้ยงชีพของเรานะ เราทุกอย่างหาเงินมาก็เพื่อซื้ออาหาร ถ้าเราทุ่นแรงตรงนี้ไปได้ มันก็เป็นความสุขแล้วก็ เงินก็ไว้ซื้อส่วนอื่นที่เรา ผลิตเองไม่ได้ เช่นเนื้อหมูเราก็ไม่ เนื้อสัตว์อะไรอย่างอื่นที่เราหาไม่ได้ อันนี้ก็ พามาดูบอนสวยๆที่ตาปลูกไว้นะคะ งามมากเลยค่ะ ชมคลิปต่อไปนะคะ นานามีทุกเรื่องราวทุกสาระใน ชีวิตประจำวันมีหลากหลายรสชาติ สนุกทุกเรื่องราวกับลูกอิสานนานา chanel นะคะ สวัสดีค่ะ